ทีมเสิร์ฟ
แต่แพ้อยู่เขายังว่าเสีย3-1
ส่งครับ 0-0
ขาวลงเฟซ ให้เขาออกน้ำเนี่ย เอาละ
0-0ออกครับ
ตายยังไงไม่ยืนตายอยู่
ขอไลน์แม่น
แม่น
มันบังหมด
ย่างตาไล่หาได้ผู้เบิ่ง
0-0โอ้ยถือปลาบักแดงจะมากูถึงหัวขวานหักเว้ย
ไปเฮาถึงก็ได้นับเลย
0-0ได้แต้ม 1-0
อย่าบังกล้องไม่หน่อยอย่าบังกล้อง
อ๋อ
ดีครับดีดีไม่เป็นไรสบายสบาย
ผมเอาเคนมาตั้งไหม
ไม่ผมจะเอาให้เนียนเลย จับทุก
บนอยู่
จับทุกช็อตอยู่
0-1ได้แต้ม 1-1
เสิร์ฟดี เสิร์ฟดีมากเลย
ได้แต้ม
เขียวลมเลยเขียว
2-1
เดี๋ยวมาถูกปูน
1-2 2-1 1-2
200-300 ยกมือได้ไหมล่ะ โอ้โหอยากออกกล้อง
เปลี่ยนเสิร์ฟ
พอนักกีฬาเลยเนี่ยบอกเขาหน่อย พ่อนักกีฬา เกือบสวดเลย มันคือเรามันข้าม
ไม่เด็กมันอันนี้ไง มันก็ ไม่ชัวร์ไง
3-1
บักเบิร์ดเด็กหน่อยเบิร์ดปีอะบักเบิร์ด
เปลี่ยนเสิร์ฟ 1-3
เดินไม่ดี
ดูที่นี่ก็ได้วะ ชัดดี
อืม
3-1
แก้แล้วนั่น
ซ้ายเยอะๆพี่บอกซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆยิงซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะ
ไอ้บอกเขาออกไงเด้อเขาเล่นฟังต้องขามเขายืนนี่เลย
แมนอยู่ฟังนั่นเขาเล่น
แม่เนาะเล่นฟังต้องขามมายืน
พวกโกบอกเบิร์ดเล่นฟังตรงขามแล้วอย่าไปเสือนั่น
บอกเขาจะบลบมันแล้วเนาะ
ผมบอกว่าเล่นผู้เล่นกับผมผมอดหัวขวนไม่ได้คุณจะมาเล่นกับผม
อดหัวขวนไม่ได้
3 2
กดดันลูกเสือตัวเองไอ้นัท ไอ้นัทมันกดดันลูกเสือตัวเองแล้ว
อืม 5,000ได้5,000
เยี่ยมยกเยี่ยม
เยี่ยมน้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตบมือทำไมอาจารย์เดินทาง
ก็ดีใจไงตบมือ
ต้องมั่นใจมากนะ
ถ่ายวิดีโอป่ะ
ครับ
ถ่ายหน้าคอนไหม
เดี๋ยวพี่ขอยืนนะ จะถ่ายให้สองคน
มารอออกลูกเนาะ
2 3
สองลอง
ไปคุยกันเลย ได้แต้ม3 เท่า
เดียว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 
โดนล้อนี้ตีหนีแล้ว3 เท่า ครับ
อะไรมันนั่นติงอะไรติงกรรมการ ติงติงคืออะไร ต้องแปลความหมายมาให้ด้วยติงแล้วค่อยถ่ายรูปไปลงเฟซ ติง
ขาอ่อน
3-3
จับเขาเจ็บเลย เจ็บใจเลย เฮ้ย เฮ้ย หาย ความถึงเลยดิข้างเอ้ยเหยียบถึงยังไง เจ็บ
ได้แต้ม
หวยน้องกูต้องกดเสื้อ ขอให้กูได้ต่อ เต็มคอ
สองตัวเด้อลูกพี่
ปั่น
ดูเดี๋ยวมีใครโทรมาป่ะ
ท็อปใหญ่สังกัดเจ้าหรอ
3-4
อยู่สังกัดเจ้า
ยังไงวะ
นะมุกล้าแล้วดิ
โอ้ออกครับ
พูดออกเป็นสอง บ่หยอกซื่อๆหยอกก็ได้บ่ นะ ไอ้บ่หยอกก็ได้
4-3
หยกครับหยกครับ
ใครที่เป็นโรคหัวใจก็ออกไปก่อนนะ
21น้อง
4
สุดยอดเลยครับ
มีเสียงวะ
มี
สุดยอด
ดีมากเลยแกเนี่ยโอ้โห
ไอยกสุดยอด
ยกขั้นเทพแล้ว
ไอ้ป้าจะซื้อบัตรอะไรนะ เฮ้ย500กูได้
จะว่าคนโบราณตัวไหนอยู่หน้าบ่ครับ
จอยหัวเปียกมาว่า
เอ้ยคนผมลุกนั่งข้างหลังบ่
4-4
วันผู้ใดวะ ยังไงก่อนเนี่ย
นักกีฬาครับ ลืมบอกก็โดนใบไม้นิดหน่อยก็เอาหมดนะ
โดนสายไฟเสียครับ
เข้าสายไฟเสีย ใบไม้นิดนึงยังเสียเลยสายไฟจะไม่เสียได้ไง
แต้ม
เอาหมดแล้วก็งงเลยผมก็ยังงงเลย
เสิร์ฟเอา เสิร์ฟ ฮะ เอาไม่ได้กันเอา เอาพี่ พ่อเรียนนี้บอลอะไรนี่
เข้ากัน
เฮ้ยเล่น20 บาทที่ห้องโรงเรียนเนี่ย
5 ทีต่อ สองลอง
ได้แต้ม 5-4
ไปว่าตำนาน เบิร์ดแล้วครับ
เอาเปิดเลขคนนี้คนนี้ เปิดเลขคนนี้ ไอ้เปิดเลขคนนี้
เท่ากับเตะ300
แต้ม
เดียวเข้ามาพี่ก็เตะเหมือนกัน300นี่ เดียวไหมเออก็เดียวเนี่ย เดียว20 บาทเขาตี
ได้แต้ม 6-4
พี่พูดว่าเขาฟันมาเท่าไหร่พี่ถามเมื่อกี้เขาฟัน
วัด
เฮ้ยลุงบกขามไม่ดอก
ก็โดนครับ
ลุงบกขาม
มันเป็นเกมกีฬาครับต้องพักไปอย่างนั้น
ติ๊ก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 
ติ๊กโอ
อย่างน้อยได้หยอด
ดูให้นะ พรุ่งนี้ผมจะเอาข้าวบ้านเอามาก่อน
เฮ้ยพี่เอาตังค์
ผมมา เขาบ่ได้เขาบ่ยากหรอก เงินเขา
ก็ได้กู ก่อนนะ
สองเตะให้
นี่แพ้ผมบ่ได้ไป
ก่อนเตะผมไปขาของบอลทำเนี่ยมันบอกขาบอลโต้ ไม่ฆ่านะ
6-4
นักก็ขาต้อง
เดี๋ยวผมก็ตีนะ